ล่าสุดนะคะมีคนถามขิมเข้ามาในเพจว่าทำไมเราถึงใช้ I wish I were there แต่ว่าไม่ใช้เป็น I wish I was there ทั้งทั้งที่ประธานเป็น I อะรูปอดีตของ verb to be ที่ใช้กับ I มันควรจะเป็น I was ไม่ใช่เหรอทำไมในที่นี้เป็น I were จริงๆต้องบอกว่า I wish I were ถูกแล้วนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันไปเข้ากฎ grammar ที่ชื่อว่า subjunctive mood กฎเนี้ยมันจะเป็นกฎที่ใช้ในการพูดถึงความปรารถนาอยากอย่างงู้นอยากอย่างนี้ หรือว่าพูดถึงเหตุการณ์สมมุติ รวมไปถึงการให้คำแนะนำข้อเสนอแนะต่างๆ ซึ่งไอ้เจ้าคำว่า wish เนี่ยก็มีการใช้งานตามกฎของ subjunctive mood ด้วย โดยจะใช้งานในการพูดถึงเวลาที่เราปรารถนาอะไรบางอย่าง ที่มันตรงข้ามกับความเป็นจริง ขอยกตัวอย่างคล้ายๆประโยคตอนต้นคลิปแล้วกัน สมมติตอนเนี้ยหิมอยู่ภูเก็ตใช่ไหมแต่ว่าหิมอยากไปกรุงเทพมากเพราะว่าแบบอยากกินของอร่อยๆหิมอาจจะพูดว่า I wish I were in Bangkok ประโยคนี้จะแปลว่าหิมเนี่ยอยากที่จะไปอยู่กรุงเทพจังเลยในตอนนี้ แต่ความเป็นจริงคือตอนเนี้ยหิมไม่ได้อยู่กรุงเทพหิมอยู่ภูเก็ต ซึ่งโครงสร้างที่ใช้ในที่นี้ทุกคนจะเห็นหิมพูดว่า I wish ใช่ไหมคือเป็นประธานอ่ะตามด้วย wish แล้วก็ตามด้วย past simple นั่นเอง ซึ่งโครงสร้างเนี่ยเขาจะใช้เวลาเราพูดถึงว่าเราอยากที่จะทำอย่างงู้นอยากที่จะเป็นอย่างนี้หรืออยากอะไรก็แล้วแต่ที่มันตรงข้ามกับความเป็นจริงในปัจจุบันนะขอย้ำว่าเป็นปัจจุบันเนาะเพราะว่าไอ้เจ้า wish อะมันสามารถใช้ในการพูดถึงความอยากในอดีตหรือว่าพูดถึงอยากในอนาคต มันก็จะเป็นอีกโครงสร้างหนึ่งนะคะ ในที่นี้เนี่ย wish ตามด้วย past simple แบบนี้คือการแสดงความอยากที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่มันเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบัน ทีนี้ถึงแม้ว่าขิมจะอธิบายโครงสร้างเรียบร้อยแล้วใช่ไหม wish ตามด้วย past simple แต่มันยังไม่ได้ตอบคำถามว่า แล้วทำไมมันเป็น were ทำไมมันไม่เป็น was ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่ามันเป็นข้อยกเว้นนะคะ เวลาที่เราพูดถึงเรื่องสมมุติเหตุการณ์ที่ตรงข้ามกับความเป็นจริงในปัจจุบันแบบเนี้ยตามกฎ grammar จริงๆอ่ะมันจะใช้ were กับทุกประธานเลย ไม่ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนเป็น he เนาะก็จะเป็น I wish he were there ไม่เป็น I wish he was there แต่ถ้ามันเป็นคำกริยาอื่นๆนะทุกคนที่ไม่ใช่ verb to be อ่ะเราก็แค่เปลี่ยนเป็น past simple ปกติเลย ตัวอย่างเช่นสมมติว่าแบบขิมรักคนคนหนึ่งมากแต่ขิมอยากจะเกลียดเขาอะแต่เกลียดไม่ลงอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราอยากแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบัน เราก็สามารถพูดได้ว่า I wish I hated you ตรงเนี้ยคำว่า hate นะคะ ก็จะเป็นอยู่ในรูปของ past simple นั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกคนก็ลองดูโครงสร้างได้เลยนะคะ คือถ้าเรากำลังพูดถึงว่าเราอยากอะไรในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันมันตรงข้ามกับความเป็นจริงในปัจจุบันเราก็จะใช้เป็นโครงสร้าง wish นะคะ ตามด้วย past simple นั่นเอง ถ้าเข้าใจแล้วช่วยขิมแต่งประโยคนี้ดูนะคะ คือขิมมาอายุถึงกำหนดที่มันสูงไม่ได้แล้ว แต่ขิมอยากจะสูงกว่านี้ มันเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับความเป็นจริงในปัจจุบัน ขิมจะพูดว่าอะไรดี I wish I เติมอะไรดี เติมให้หน่อยนะคะ บ๊ายบาย